You'll never take us alive. We swore that death will do us part. They'll call our crimes a work.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับ เย่เย่แล้วก็ Limbo นะครับ แม่งไม่รู้ว่ามันจะอีกนานเท่าไหร่ โอเคเอา อย่าค้างนะ บายเอาไม่ค้างแฮะ โอเค ถึงไหนแล้วเราถึง ถึงไหนวะ ยังไงล่ะเนี่ย โอเค อ่า เราเอากล่องขึ้นไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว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 เอากล่องแม่งก็ร่วงลงมาคืนอยู่ดี โอเค ผมจำ part ที่แล้วไม่ได้นะครับ ว่าแม่งแม่งทำยังไง ประมาณนี้ละมั้ง อืม ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ บอกให้เกาะกล่องขึ้นไปนะครับ แต่ผมว่าแม่งน่าจะเหยียบบนกล่องเลยนะครับ แล้วค่อยขึ้นไป มา มานี่ มานี่ เร็ว ขึ้น ไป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  ไปทางนู้นเลยมึง เฮ้ย แล้วไงต่อวะ อ๋อ ต้องไปเอาบันไดลงก่อนนะครับ ตรงนี้มีบันได ถึง โอเค แล้วก็ทำเหมือนเหมือนเดิม เอาไปไว้สุดนู่น กล่องจะเลื่อนไปอยู่ข้างบน อืมอืมอืมฮึบเฮ้ยอ่ะ go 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 เร็วเร็วเร็ว Limbo เร็ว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 อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเฝ้าหำเฝ้าอุ้ยอุ้ยโอเค กล่องมานี่เลยกล่องมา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 เย็ดเคแจมแมวนะครับ คราวนี้เราก็ต้องยืนอยู่บนกล่องนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า แม่งคราวที่แล้วแม่งก็เฟล <laughs> โดดลงเลยได้ปะวะ โดด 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 แม่งโดดไม่ได้ หรือว่าได้วะ ผมกด spacebar เฉยเลยตะกี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไปยืนอยู่บนกล่องก่อน อึ๊บ เฮ้ย โอเค Come on man come on man come on man let's go let's go let's go เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บเยี่ยมนะครับ แจมแมว my god โอเค เราจะเจอกับอะไรต่อไปอีก หวังว่าคงไม่มีปรสิตแล้วนะ แม่งแดกหัวกูอยู่ได้ อ้าว ขึ้น ขึ้น <laughs> แม่งไม่ขึ้นนะครับ เออ โอเค แล้วไงอ่ะ This is illegal you know โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ โอ้ my god ทำไมไม่มีใครบอกว่าเนี่ยว่ามีปืน อ้าวแล้วกูจะไปไงเนี่ยเฮ้ยไม่ถึงด้วย กำ อืมอ้าว ไปได้แล้วนะครับ ไม่ถึงบันไดอยู่ดีอ่ะ ไปนู่นก็สุด สุดหรือเปล่าวะ สุดจริงๆด้วย ไปไงวะเนี่ย เฮ้ยไม่ถึงแฮะ อืม ทำไงดีวะ จะทำยังไงดีนะ นะนี่มีกล่องอยู่ตรงนี้อ้าว โอ้ผมก็กลับหัวลงไปไม่ได้ดีต้องไปกดตรงนั้น แหมคิดว่าจะกลับหัวลงไปได้นะครับ โอเคลงไปก่อนอึบ สูงป่าวะ สูงกลัวตายนะครับ แม่งมีปืนอยู่ข้างล่างด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แดก แล้วทำไมนี่มันแกว่งวะตะกี้มันไม่แกว่งอ่ะ โอเคผมเห็นปืนเฮ้ย เย่กูได้กล่องแล้ว แล้วไงอ่ะจะเอาไปยังไงอ่ะ เออแดกอีกแล้วนะ โอเค เออเออกล่องอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงอึบอึบอึบ ดึงไว้ดึงไว้ เท่าที่ดูมันต้องมีสักสองสามกล่องนะครับมันถึงจะผ่านได้ ถึงไหมวันนี้พักครัวพัดทัว ถึงนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเมฟ <laughs> เท่ว่ะทำไมเครื่องนี้ไม่อยู่ตรงนู้นวะ โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเรากดตรงนี้กล่องแม่งจะลอยหรือเปล่า เฮ้บ เอิบ เอิบอ๋อแม่งเฉพาะที่นะครับ เฉพาะตรงนั้น แถวนี้แม่งเสือกไม่ลอย โอเคได้จัดให้ทั้งนั้นก็อึบ ผมก็ต้องไปกดตรงนู้นอยู่ข้างบนไกลๆนู่นอีก แม่งเอ๋ย มีปืนเหรอรู้รู้รู้ว่ามี แล้วแม่งอยู่ในหลืบด้วย Zhevass อะไรหลืบนะ <laughs> ครับ โอเค ตรงนี้กดกระโดดแม่งก็ต้องกดล่างเอานะครับ กดบนแม่งเสือกไม่โดดให้สับสนชิบหายเลย อ่ากล่องมึงมาแล้วเสร็จโจร แม่เห็นปืนตะกี้แล้วก็อือหือ ดีนะที่มองเห็นทันไม่งั้นเกือบเดี้ยง มันต้องมีสองกล่องแล้วยังไงต่อ เราต้องไว้ข้างบนกล่องหนึ่ง ไว้ตรงที่มันเลื่อนมาสุดๆอีกกล่องหนึ่ง ประมาณนี้หรือเปล่าวะ ไม่สิไม่ได้ หรือได้หรือได้วะ ไม่แน่ใจแล้วนะครับ น่าจะได้นะ แต่ต้องรอให้มันเลื่อนออกมาก่อนถึงกล่องแล้วก่อนโอเคมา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  เฮ้ย รอกูด้วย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 เดี๋ยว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  no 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 fuck เวรกรรม ทำยังไงวะเนี่ย เออแดกอีกแล้วนะครับแม่งเอ้ยเฮิบ เฮิบ เนี่ยมันสุดตรงไหนวะ อืมดึบดึบโอเคเอาแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว วิ่ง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 เอาโหแล้วกล่องแม่งดักหน้า เวรกรรม <laughs> ชีวิตแม่งน่าเศร้า เอาเอาอีกสักรอบหนึ่งงั้น คราวนี้เอากล่องแม่งไปติดนู่นเลยนะครับ มันไส้แล้ว นี่ประมาณนี้เลยเป็นไงโถ นี่ให้ให้ให้ชนแม่งเลยงั้นนะ โอเครอรอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ มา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  นี่แหละมึงตอนนี้แหละอึบไปเร็ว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  โดดเยี่ยมเยสสเปด เฮีย แจมแมวนะครับเย่ โดดไม่ได้วะเอาไม่โดดก็ได้เว้ย โอเคเราจะเจอกับอะไรอีก อู้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เอาเฮ้ยฮึบ เฮ้ยโดดไม่ถึงอะ อะไรวะ ฮึบเอาถึงแล้วยังไงวะเนี่ย อ๋อแม่เหล็กเหรอฮึบ แม่งโดดได้ต่ำลง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ยังไงวะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ ต้องให้ไอ้นี่ไปติดอยู่ข้างบน อืม แล้วก็ให้อันนั้นร่วงลงมา เพราะงั้นก็เปิดแม่เหล็ก ดูในกล่องข้างบนไว้ แล้วก็ โอเค อันนู้นก็จะร่วง เอาแม่งไม่ร่วง ยังไงวะเนี่ย ฮึบ ทำไมมึงไม่ร่วงล่ะ แล้วถ้าอย่างงี้ล่ะ เอาแม่งร่วงหมดเลย ยังไงวะ ยังไงวะ เอ๊บ แม่งติดแงกเลย อืม เอ๊บ เอาลองดูสิ อันนี้มันน่าจะอันเล็กกว่าอันนู้นนะครับ แม่งมันไม่ขึ้น เออ ติดแล้ว อันนี้ล่ะ เยี่ยม แม่งมั่วได้ใจนะครับ ไม่มั่วได้ใจหรอกงมอยู่ตั้ง แม่งเป็นสิบนาที เออ อะไรอีกล่ะทีนี้ ขึ้นขึ้นลงลงอีกแล้ว บนล่างบนล่าง ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A B A มา อะไรล่ะนั่น เอ้ย ไม่ทันนะ กรรม ทำไงวะ อีกแล้วนะครับ มาดิ อึบอึบไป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 เฮ้ยย่อเยี่ยมแจมแมวเอ้ยน้ำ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 ลง โอเค เฮ้ยเฮ้ยเออ หมอก เวรกรรม เออดีที่เกิดตรงนี้ ไปไงล่ะนั่นน่ะเฮ้บ ไม่ถึง หมอก ตรงนี้ก็จะมีการ หมอกรัวๆนะอ้าอะไรวะ แม่งถึงแล้วแน่ๆตะกี้ เอาใหม่เอาใหม่เว้ย มีการหมอกรัวๆเกิดขึ้น เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืม แม่งกดอย่างยากอะ รู้สึกว่าตอนนี้คีย์บอร์ดผมจะสลับกลับหัวกันไปทั่วแล้ว เฮ้ย รู้สึกว่ายากจริงๆแฮะ พี่น้อง มึงอย่าเพิ่ง spark เออเยี่ยม มึงอยู่ spark เลย อย่าเพิ่งเกลืออ๋อไม่เกือบตายเลยนี่มา แม่งเอ้ย อึบ อึบ โอเคเยี่ยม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  เดี๋ยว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  อึบ เอ้ยเยี่ยมแจม จึบอ่าโอเครอจังหวะรอจังหวะ เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว ดึบดึบดึบลูดลงมาลูดลงมาลูดลงมา อะไรอีกล่ะทีนี้ เอาลงเถอะเออ เฮ้ยเกือบไปทางซ้ายแล้วไหมล่ะเฮ้ยแสงสว่าง ผมจะเจออะไรอีกแล้วเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเดี๋ยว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 มันมันเสียงนาฬิกาแก๊ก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  เอ้ย เอ้ย กรรม ชีวิตแม่งน่าเศร้าทำยังไงวะเนี่ย โอ้โหไม่ถึงถึง มันมันมันแก๊ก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 แล้ว เฮ้บ ผมต้องทำยังไงไม่รู้นะครับ เอ้ยลืมกดอ่ะโอ้โหอะไรวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเหยียบกล่องแล้วข้ามไป แม่งเอ้ย เกมนี้มันจะยากไปไหนวะเนี่ย อืม กด control ค้างไว้แม่งเลยนะครับ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว แม่ไม่ทันนะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น เดทซึโอ้โห เดทซูมิเลเตอร์ไปแล้วนะครับเอ้ยแม่งโดดเร็วเออไม่เป็นไรได้อยู่ ปึ๊บ โอเค มึงมานี่ก่อน ไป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  อีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอเค ยาวไปทีนี้มึง ไม่มีพลาด ไม่มีพลาด ไปไปไปริโบไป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  เยี่ยม เฮ้ เอ้ย อีกแล้วนะครับแม่งปืนนี่หว่า เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบ เอ้ย ทำไมมัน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 อันนี้เองมันน่ะ เอออากาศ <laughs> แม่งเอ้ยยากชิบหายเลยเอา เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมโอ้โห แล้วกูจะไปไงล่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไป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 เยี่ยมเฮ้ยเกือบทับหัวแบนแล้วไม่ละมึง ปืนอีกแล้วอะ เออ แม่งต้องกาจังหวะ ยากไปไหนเนี่ย ลงลงลงค่อยๆเออ เอาแม่ง <laughs> มีค่าเท่าเก่า ลงมาเออ ค่อยๆค่อยๆก่อไว้ ขึ้นสิขึ้นเออเยี่ยมอ้าไม่รอดอะไรวะ ลงลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคเอาไม่ทัน เอาใหม่ใหม่ใหม่ โอเค เยี่ยม แม่งต้องเป๊ะจริงๆนะครับ เย็ดเป็ด เฮ้ยอย่า อะไรวะน่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น กำ กูเริ่มฉากไหนโอ้ฉากนี้เลยดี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  ขึ้นเยี่ยมแม่งเสียวตูดเสียวด่ากันเลยทีเดียว เฮ้ย มันต้องขึ้นข้างบนนี่หว่าอะไรเอ่ย อย่าเอาไฟดูด เราจะไปไงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮึบ อุ้ยอ่ะเออไปไงวะ เอองงอีกแล้วนะครับท่าน ผู้ชม เอาลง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  เอ้ย <laughs> เวรกรรม โอเคครับผมต้องรู้ให้ได้ว่าไปยังไงมันมีสูงกว่านั้น แล้วถ้าสูงกว่านั้นจะเป็นยังไง เกือบเกือบเกือบถ้างั้นถ้าเราไม่กดตรงนี้ล่ะ โอ้โห จี๊ดจ๊าดเลย เอ้ยรู้รู้แล้ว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  เก็ตแล้ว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  เก็ตยังไงนะครับคอยดู เฮ้บ ไปเลยตอนนี้แหละเอา กำ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย แง่ เข้าใจ <coughs> ขอไปครับ โอ้ย เข้าใจผมหรือยังครับ กาเวลา นี่ละ อี ไม่ทัน เอ้า สูงเกินตาย กรรม ผมจะได้ซิมูเลเตอร์อีกกี่รอบเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะ โอเค ฮึบ เอ้ยอ่ะ อย่างนี้นี่เอง หมดลมเลย ออกมาได้แล้วนะครับ จากโรงงานนรก แต่เราก็ยังไม่เจอน้องสาวเราอยู่ดี ผมเป็นไรไม่รู้ทำไมผมน้ำตาจะไหล <laughs> รู้สึกปลาบปลื้มเป็นยิ่งนักนะครับ แม่งยากบรรลัยเลย อืม รู้สึกว่าตายไหมเนี่ย เอาเงียบเลยกู มึงจะสโลว์ไปไหนเนี่ย กี่โมงแล้ววะ อืม เอา ปิ้นอีกหนึ่งตลบ จบกระบวนการ เอาไม่ปิ้นเนี่ย เอาเฮ้ยช้า เร็วๆเถอะ อืม หัวฟาดพื้นปั๊บ พระเอกตายนะครับ จบเกม ถุยไม่ใช่แล้ว แม่ เอา ไงต่อ ตายจริงดิ อย่าตายนะ เฮ้ย กดตัวไหนฟื้นรีไวท์ เร็ว เข้า ปั๊ม กดสูตรรอเลยเนี่ย อืม เฮ้ย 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 ไม่ อย่าทำแบบนี้กับฉันเซ่ อะไรวะ โอ้ย อะไรเนี่ย เอาเอาลืมตาแล้ว นี่มึงสลบไปนานเลย กูนึกว่ามึงตายแล้ว กูจะปิดเกมอยู่แล้ว อืม รู้สึกคุ้นๆไหมครับ ผมว่าแม่งเหมือนฉากเริ่มเกมเลย หรือกูต้องเล่นใหม่เหมือน เหมือนโกแอนกอบบินหรือเปล่า เหมือนไคมูระมุหรือเปล่า เล่นสองรอบถึงจะผ่าน อืม กูต้องไปเจอแมงมุมอีกไหมเนี่ย เออเออ น้องสาว เจอน้องแล้ว เจอแล้วแล้วไง ปรสิตไม่มีแล้ว อืม เดินเข้าไปอย่างสุขุมนุ่มลึก ว่าแต่มึงมา อ้าว จบ ว่าแต่อีน้องสาวมาทำอะไรอยู่ อยู่ป่ากลางป่าคนเดียววะเนี่ย แล้วเราแม่ง เป็นยอดมนุษย์ผักครัว ผัดถั่วเหลือเกินนะครับ แม่ง บุกป่าฝ่าดงไปช่วยน้องนะครับ ก็จบแบบงงๆนะครับผม แม่ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมรับฟังเกมนี้แม่งยาก <laughs> จนไม่คิดว่าจะเล่นจบนะเนี่ยนะครับ ผมถนัดเรื่อง action เรื่อง reaction มากกว่า มากกว่าเรื่องใช้หัวสมองแบบนี้นะครับ อืม แต่ผมก็ไม่ได้ปึกนะครับ ผมก็พอคิดออกอยู่บ้างนะครับ แต่แม่งต้องใช้เวลาสักหน่อย โอเคครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกัน part หน้านะครับผม ไม่มี part หน้าแล้วนี่หว่าจบแล้ว เจอกันเกมหน้านะครับ เย่เย่เย่ฮ่าฮ่าฮ่า